สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยครับ กำลังคุริคุจอเลยครับ หาที่พัก นะครับกำลังกางเต็นท์กัน พิทยาอยู่ทางพุทธครับ มีหลังเวทีครับ หาวลังครับลังลง ลังลงลงลัง พี่น้องๆแดนเซอร์ครับกำลังลงลังกันเครื่องสำอาง สุดเสื้อผ้า อำเภอมหาชนะชัยครับจังหวัดยโสธรงานมื้อนี้เนาะ
เขาอีห่า ป้าครับคือสีม่วงอะไร
งานในวัดครับมื้อนี้
นักบ่บัดนี้ ว่าอย่างเป็นเนี่ย กูสองนักกับบ่นักของ
ท้องฟ้าก็เป็นแจ้งๆอยู่ครับแต่ว่าเป็นครึมๆอยู่ริมๆริมๆขอบฟ้าครับ บ่น่าสิตกดอก เพราะว่ามันเป็นลม หนาวๆไหมครับ พื้นที่ทำการแสดงเป็นลานปูนครับลานปูนลานวัด ลานวัดเป็นลานปูน มื้อนี้ผมก็พักอยู่นี่ครับ ข้างเมรุเลยครับ ข้างเมรุเลย สะเทือนแน่เด้อครับบ่มีกันสั่น ครับครัวพ่อแหลม พ่อแหลมแม่นุ่ย มีตองอู ข้างหลังผมครับเป็นคางหมักไฟครับ พูด คางหมักไฟ แล้วก็เป็นสาน้ำครับ ตรงนี้เป็นสาน้ำนะครับ นี่ครับเต็นท์ใหญ่บ่ตรงกลางเพราะว่า มีหลังคาเรียบร้อยหลังคาน้ำเมนเลยครับ หมอลำกับพักกับแต่งตัวกันตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นสระน้ำ สระน้ำข้างหลังครัว เมียตองอู ได้ยังกินยาย
อันผัดกะเพรา
ไปได้ใส่
ฮะ
ไปซื้อใส่ ในหม้อเนี่ย
เออ
เอาเหรอ โอ้ เรียบร้อยแล้ว
ได้ยังกินเลยไง
นี่ครับที่พักครับ
ทายไปเอกทาย
คุณครับ
พูดมองเวทของเวที
ผู้ใดเนี่ย จักคลิปแล้ววะนี่
คนเขาต้องการเบิ่งอันเวทของเวที
โอ้ยเบิ่งพระเอกไงเนี่ยจักคลิปแล้ว
4บ่ลงอีก2เป็น6
เบิ่งของผมคลิปเดียวโหลดบ้านแล้วแต่เที่ยงคุณไหม
เปลี่ยนเน็ตใหม่
แม่นบ่
เปลี่ยนสมัครเน็ตใหม่ตอนนี้ใส่เดือนละ200-300 กว่าบาท
มึงบ่
ของคู่นี่แม่เขาเห็นให้
ของผมกับของทูกัน
สมัคร เปลี่ยนซิมใหม่ไปเลย
เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เลยไปยัง
เปลี่ยนใหม่เลยระดับ
ทำยังไง ระดับยัง
ขุนเอกเนาะ
มันกับว่าสมฐานะฐานะมานแล้ว
นี่เมื่อกี้ลงบนเสา
ครับ
20,000
ปาดพี่น้องเบิ้งนะ
เมื่อกี้อัน มีคลิปลงทางเดี๋ยวจะเอาคลิปลงทางลง
โอ้ <laughs> เจะอยู่ขั้นหน้าไว้
ขั้นที่3
อันที่สาม ลงรถไปไทยเลยดิ
ลงไปหอดทงหน้าพอดี
โอ้
รถบัสหาขั้นถอยออก
เออ ใช้เวลาโดนเติมแล้วเนาะหาขั้นเนาะเพื่อจะกลับรถได้
ไอ้น้องยกลังไว้พี่หน่อยดิ
นี่มาดิ
มา
จนไต่มาใส่นี่
โจรไต่ยังหรือวะ
ฮะ จนไต่ยัง
โจรไต่หนู <laughs> เป็นโจรไต่ธรรมดาโจรไต่
โอ้คือได้แล้วเนาะ เฮ็ดยังก็คือเนาะ เฮ็ดยังก็คือผู้ใดอยู่นี่
คือ
ผู้ใด ปลาลูกคอครับ
ปะคอเฮ็ดยังก็คือ
ไม่ใช่ปลาลูกคอครับ
แต่ว่ามันมีอย่างเดียวที่มันบ่เฮ็ดแต่มันคือ
<laughs> ยัง
เป็นบาป
บ่เฮ็ดก็คือ
บ่เฮ็ด
เอา
โอ้ยเนาะ
โอ้ยหอน
มาเดินมากินข้าว
เอาเลยบัด
มามามาพี่น้องเอ้ยมากินข้าว
โอ้นี่เด็ก
นี่แม่มักอันนี้แม่ไปพ่อของดี
ยังอ่ะ
คนบ่ฮู้ว่ากินได้เด้อนี่หมากอันนี้แม่
บักลิ้นฟ้า
หมักแดง
แดงแสบยัง
หมักแดงแซ่บคือหยังนี่นี่ของแซ่บเด้อนี่
เอา บ้านผมคือบ่เคยมี
ทุบ เอาบ่เคยกินเนาะสมัยฉันเป็นเด็กน้อยฉันขึ้นกินดีคืออย่างนี้มึน
บ่ คือยังบัก
ขึ้นเทั้งปีนเนี่ยหมักแดงของแซ่บเลยนี่
อุ้ย คือยังบักแต่ล้นนี่ไหม
อันนี้ก็กล้วยนี่
อ๋อ
กินกับข้าว
นี่
กล้วย
ก็ได้มาให้ใส่คือยังมีแต่หน่วยใหญ่เลย
เอาไปพอเหลี่ยมจังน้อยก่อน
เอา
เอาละมาก
คือถือแต่แนวหลอดๆแทงๆดิเด้อ
เอาละมาก
อันนี้ก็กล้วยอันนั้นก็
อันมากของเป็นแท่งตัว
แตง
มากของยาวๆใหญ่ๆแท่ง
โอ้ ครัวหยุดสัตว์ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวประจำวงครับ ปัดเสียงมอเตอร์ไซค์นึกว่าเสียงฝ่าห้อง
เอกไปยกล่างซอยแน่ปุระละ
ระดับธนมาตรเป็นหยังคือบ่จ้างเขา
สามบทท่านมา
อ๋อสามไปทางใด
สวัสดีครับพี่น้อง
เออ
แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ อัดคลิปจังได้อัดคลิปบ่เบา
บ่ได้อัด
ไอ้
อะไรพวก
ถ้าไม่ต้องอูกับพ่อแล้ว
กล้วยหอม กล้วยหอมกล้วยบาน
บ่กินได้น่ะ
ฮะ
บ่กินได้น่ะ รับไปจักไว้เอาไว้เฮ็ดหยังบุญ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
ปล่อยคลิปนะมึงจะบอกกูเลย
เอาติ คลิปหยังคลิปหยังท่าน
อย่านะ คลิปนี้ก็อยู่ในใจกูนี่แหละ
เออ
ส่งก่อนสิปล่อยส่งให้ฉันเบิ่งก่อนเด้อ
อ่ะ
โอ้ยเธอเบิ่งบ่ได้เธอสิไล่ให้
เอาก็เป็นหน่วยดีแต่นี่มั้ย เอาคือเป็นสั่น ฮะ
ยาวๆบ่
นี่ไงคือเป็นสั่น คือครบคือครบสูตรนะ
เบิ่งเลยเนี่ย พอดีเลยแม่
มีบันเว้ย
หวานหวาน
นิ้วเขาแล้วผม
บักแจงมามากินข้าว
พระเอกอูครับ แล้วครับพี่น้องถึงการถึงงานเรียบร้อยขอบคุณพี่น้องที่มารับชมคลิปนี้ครับเดี๋ยวสิจะไหนกะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ